สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาท่องบทอาขยานกันนะครับ ชื่อ กาเอ๋ยกาดำ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกื้อนกุ้ม ลุมล้อมพร้อมพรัง น่ารักน้ำใจกะไรนะ กะจงเผื่อแผ่แนะพ่อหนู จงดูกา มันโอกอารีรัก ดีนักเอ่ย สวัสดีครับ บ๊ายบาย